ลืมเปิดไมค์เฮีย ผมจะไม่ฆ่าใครเลยนะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับไม่เข้าดิสด้วย เฮ้ยไอ้เฮียนี่เขาไฟเยอะจังวะ จอสองกูว่าล็อกไอ้เฮียวันคุงอีกโอ้กูตายเลยเฮียมองไม่เห็น จอสามต้องมาป่ะอย่างเงี้ยไอ้เฮีย วันคุงเล่นเซตอะไรวะอุ้ยโอเวอร์ด้วยได้กูตายอยู่แค่นั้นแหละวันคุงได้หนุ่ม เอ้าที่ยกศพข่วย โอ้ เหี้ยอย่างกูวะไม่ได้เข้าดงเข้าดิสด้วยวันคุงมาแล้ววันคุงมาแล้วเฮ้ยไฟมันเยอะจังอ่ะ โอ้มีคนล็อกแทนนี่ ไปไหนหนุ่มเซตอะไรไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่า SP เต็มหลอดตัวนี้ วันคุงมาแล้ววันคุงมาแล้ว อันนี้เล่นเอาฮานะครับผมไม่เข้าดิสด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเพิ่มเลือดก่อน ทันปะวะมันวิ่งออกมาพอดีเลยมั้ง เอาวันคุงยืนนิ่งแล้วไอ้เหี้ย เอ้าวันคุงไม่เล่นอะไรวะเนี่ย ไปเติมมานารอก่อนไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับบอลนี้ แม่งก็ยังมายุ่งกับกูกันไอ้เหี้ย เอาวันคุงไม่เล่นแล้วล่าสุด เอ้ย กูล็อกจอสองไว้ที่วันคุงเลย เอาวันคุงออกเหรอ จบเลยอ้าว งานซวยแล้ววันคุงออกไอ้เหี้ย เฮ้ย ยกไฟแม่งเลยยกตัวไฟแม่งเลยโบ๊ะ นี่ไงโอ้โหไม่ทัน เบอร์เบะบะบูบิ ไม่ตายเอาปะ โอ้โหตาย ที่มันคุงออกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย คอนเทนต์กูจบเลยวันคุงออกทำไมวะ นานๆทีจะได้เข้าเกมนี้นะเนี่ย โอ้โหจบกูจบเฮ้ยคอนเทนต์เอายาออกไปเล่นดีกว่าคอนเทนต์เอายาออกไปให้เขาดีกว่า โดนกูดิโดนกูดิโดนกูดิ โดนกูดิโดนกูดิเอาเก็บดิเอาเฮ้ยเอากูวางยาเลยงั้นเอาดิกูวางยาเลยเอาดิ กูวางยาเลยเอาดิวางให้เขาเอาดูดไปด้วยเอาดิ คอนเทนต์โยนเกมรอจนกว่าวันคุงจะเข้ามาแค่นั้นแหละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่ม เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งดี โอ้วันคุงไม่อยู่ เฮ้ยเขาเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวกูเอายาไปให้ดีกว่ากูเอายาไปให้เขาก่อนมึงอย่ารีบจบกันดิพี่อ่ะ แม่ง เอายามาแล้วหนุ่มมาเอายากันหน่อยหนุ่ม แล้วกูล้วงหมดเลยอย่างเงี้ยกูล้วงหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เอายามาให้แล้วเอายามาให้แล้วสวย เอาเก็บยาดิเฮ้ย ไอ้หน้าเหี้ยไอ้แหลมสิง เออ